เดี๋ยวนะกูเล่น Chen กับ WitchDoc กูได้ combo อย่างวันเนี้ย
ไม่มีจังหวะ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นยังไม่เห็น combo เลยนะ
combo ที่ไม่มีจริงหลังจะมีเอลเดอร์ไททัน
เออแต่
ล็อกเลย
ยุทธการยุทธการยุทธการเอาเร็ว combo มาแล้ว
เออเนี่ยมาแล้วโอ้โหได้เห็นแล้วคอมโบที่สุด
เฮ้ ยสวยเว้ย
กด
ได้ครับ
เอาเลยเอาเลยนี่นี่นี่เนี่ยเมื่อกี้
เอาเลย
อากานิมเบสซิ่งนะ
อันตีไปเลยครับ
ฟ้าฟ้าไม่มีใครเอาเดี๋ยวเก็บไปก่อน
สวย สวยตายแล้วตัวสำคัญตายแล้ว โอเค ต่อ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 อัพอัพหาต่อ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
สวย
เชี่ย
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวโหมึงจะเล่นกูคนเดียวตีหน้ามันดีกว่าตีหน้ามัน
ไอ้ยถอยไปไอ้ซีถอยไป
เออตีอัพตีอัพ
ตีหน้ามันตีหน้ามัน
ไอ้เหี้ย
ตีเลย
ตีหน้า
ซีถอยไป
เออตี
มัน
ไอ้เหี้ยกูเห็น
ดีนะวิ่งช้า
แม่งซีแม่งหันจงใจหันมาตีกูเลยกูเห็นเลย
ตีอัพตีอัพ เออ บูลโดสโอเค
อุ้ย
เออฮอริเคนโอ้โหสุดยอดอัพ
โอ้โห
ล็อก
มันได้ไหมนะ
มึงกูคนเดียวทั้งเกมเลยนะไอ้เวน
เออ
ไอ
เฮ้ยพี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 ไปอีตัวอีกับตัวแซดไปดิอัพ
ตีกูอยู่นั่นแหละ